คิวดีเฮ้าส์ Property
ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
ป๊อแป้งค่ะ
แนนค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ SenseNature เก้า เทศบาลตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ ทางมาก็ง่ายๆนะคะ เริ่มต้นจากที่ตลาดป่าเหมือดของเรานะคะ ตรงเข้ามาอีก เก้าร้อย เมตรค่ะ ทางเข้าจะอยู่ทางขวามือติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ใช่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะเจอโครงการของเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ คุณแนนวันนี้พวกเราสองคนจะมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำบ้านพร้อมอยู่ค่ะคุณแป้ง
เหมือนกับ present เนาะ
อ่าใช่
ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปชมในบ้านแล้วก็ไปแบบว่าแนะนำฟังก์ชัน
อ่าฟังก์ชันต่างๆของตัวบ้านค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะ present แบบไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาคือยังไงคะพิเศษ
พิเศษค่ะวันนี้ special นะคะก็คือเราจะ present แบบสามภาษากันเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีภาษาไทย
อ่าฮะไทยจีนแล้วก็สเปนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ก็คือมันเหมือนเป็นการสอดแทรกก็คือเราก็จะไม่ไม่ได้พูดแบบโฮทั้งหมด
ใช่ค่ะก็จะเป็นการสอดแทรก
นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อยๆ
เพราะเราก็ไม่ใช่เจ้าของภาษาถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะหรือว่า
มีคำไหนแนะนำอ่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จากที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะว่าแบบเออโครงการเราอยู่ที่โครงการนี้นะอ่าโครงการนี้มายังไงอ่ะเดี๋ยวคุณแป้งเริ่มเลยภาษาสเปนค่ะ
โอเคค่ะ Hola todo el mundo. Hoy nos vamos a presentar esta casa que está en Pueblo SenseNature nueve en la ciudad de Chiang Mai. Chiang Mai es una ciudad que está al norte de Tailandia. Está ubicada a unos ochocientos kilómetros desde Bangkok o la capital.
大家好，现在我们在 SenseNature 九，SenseNature 九在清迈，清迈驻曼谷八百公里。
โอเคค่ะ แบบบ้านที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือแบบบ้าน Cedar Plus ค่ะคุณแนนซึ่งมีฟังก์ชัน
ใช่แล้วค่ะ
สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตัว Cedar Plus นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ
ค่ะ
และก็มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ
โอเคค่ะคุณแนน เดี๋ยว เรามาพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็สอดแทรกภาษา
อ่า
นิดเข้านิดนึงนิดเดียว
ใช่เล็กๆน้อยๆนิดนึง
ใช่ค่ะคิดแป๊บนะ โอเค Esta casa tiene función tres dormitorios y dos baños y puede aparcar dos coches.
ค่ะ
Something like that.
อ่า
ประมาณนี้แหละ
เลิศ
อืม
ก็ของแนนนะคะภาษาจีนเนาะก็จะเป็นแบบว่าเอ่อ家有三间卧室、两间浴室，还有两辆车的停车位
อืมค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เนาะเราอยู่กันที่โรงจอดรถนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมันกว้างมากคุณแนน
กว้างมากใช่คือโรงจอดรถของเรานะคะนอกจากจะจอดรถได้สองคันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ สองคันแล้ว
คืออันนี้คือสองคันรถยนต์จุกๆเลยนะแล้วก็ยังจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้อี่กค่ะ
ใช่ ใช แล้วก็มีตามมาตรฐานโครงการของเรานะคะ มีสเต็ปเบรกล้อก็คือ ถ้าเพื่อนๆถอยมาก็คือไม่ชนบ้านแน่นอน
อ่าไม่ชนตัวบ้านแน่นอนค่ะคุณสามารถวางม้าหินกินข้าวนอกบ้านนะคะหรือว่า
ใช่ อืมได้สบายเลยอืม
เนาะจะแบบ activity หน้าบ้านข้างบ้านตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในบ้านกันนะคะ Nos vamos
跟我来
โอเคค่ะคุณแนน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ living room นะคะ หรือว่าห้องโถง ก็คือภาษาจีนเขาพูดว่าไง
อ่ะภาษาจีนนะคะเขาจะเรียกว่า大厅大厅
อืมภาษาสเปน en salón
el salón
Ahora estamos en la zona de salón
อ่ะ 现在
พวกเรา พวกเรา
อ่า
พวกเรา ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่โซนโซนห้องโถงใช่
อยู่ที่ห้องโถงใช่ไหม ภาษาจีนก็จะพูดว่าแบบว่า现在我们在大厅
อืม
อ่า ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master ก่อนไหมคะเนาะ
โอเคค่ะ
master bedroom ค่ะ跟我来
Nos vamos.
ค่ะในส่วนของตัวห้องนอนนะคะ master bedroom เนาะจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องน้ำในตัวค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดอยู่กับ
สนามหญ้าหน้าบ้าน
สนามหญ้าหน้าบ้านใช่
อ่า
แล้วก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนเป็นบานใหญ่มากก็คือ
ถูกต้อง บ้านใหญ่จริง
ไว้สำหรับรับแสงยามเช้า
ใช่ค่ะก็คือแบบสาดเข้ามาเลยค่ะ
ใช่
<laughs> เนาะอย่างที่เราจะพูดตลอดเลยว่าห้องเราเป็นแบบอีโค <laughs> ค่ะก็คุณแบงค์ห้องนอนภาษาสเปนเนี่ยอยากรู้มากเลยพูดว่าอะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ En dormitorio.
โหยาวจังเลยเอนโดเลยนะ
อืม En dormitorio.
อินโดมินเตอเรียล
คุณแนนพูดภาษาภาษาจีน
ลืม ภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนห้องนอนเราจะเรียกว่า卧室
卧室
สั้นมากเลยเออ
ได้ไหมได้ได้ไหมสเปน 卧室
ได้ได้ 卧室
ภาษาอังกฤษก็เป็น
这里
master bedroom
ถูกต้องค่ะ อุ๊ยวันนี้ได้หลายภาษาอ่ะในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำตามมาตรฐานโครงการของเรานะคะ สุขภัณฑ์เราจะใช้ของ American Standard แล้วก็มีกระจกที่กว้างมาก แล้วก็มีในส่วนของกระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งในห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ
Rain shower
ใช่ค่ะ ตรงจุดกระเบื้องที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ คือตรง rain shower เนาะ
อ่าถูกต้องแล้วก็
แล้วก็จุดพื้นห้องน้ำ
พื้นห้องน้ำค่ะ
ค่ะใช
ใช่่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ภาษาจีนวันนี้ขอเสนอคำว่ายู่ฉี还有呃洗手间ค่ะ
ภาษาสเปนก็คือสั้นๆเลยนะคะ el baño ค่ะ
El baño อื
ห้องน้ำใช่ el baño ใช่
ม โอเค แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันห้องน้ำข้างนอกกันนะคะ
โอเคค่ะ ห้องน้ำห้องที่สองนะคะ ก็คือตามมาตรฐานโครงการของเราเลยค่ะ สุขภัณฑ์เป็นของ American Standard นะคะ แล้วก็มีกระจกกว้างมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีในส่วนของกระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งในห้องน้ำ แล้วก็มีฝักบัวค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนอนที่สองนะคะทุกคนห้องนอนที่สองนะก็จะอยู่ติดจากติดกับห้องน้ำที่สองเหมือนกันนะคะห้องนี้ก็ใช้สำหรับนอนหรือว่าทำงานได้นะคะซึ่งตัวห้องนี้ค่ะจะติดกับโซนหลังบ้านนะคะแล้วก็ก็คือว่าจะรับแสงในยามเช้าค่อนข้างดีนะตรงนี้มีจุดรับแสงสองจุดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างนอกกันค่ะ อ้าวคุณแป้ง
โอเคคุณแนนเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมห้องนอนที่สามกันนะคะ
โอเค ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ห้องนอนที่สามก็ จะติดกับโรงจอดรถนะคะ แล้วก็เป็นมีหน้าต่างบานเลื่อน แล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งค่ะคุณแนน
อืม บานกระทุ้ง
แล้วก็จะมีช่องแสงด้านล่างสำหรับรับแสง
โอ้ยคุณแป้งมันกว้างเหมือนกันนะตรงเนี้ยใช่ไหมเปิดรับช่องแสง
ใช่ค่ะ การใช้งานใช่การใช้งานก็ง่ายก็คือ
สอง step
เหมือนเป็น สอง step ค่ะ double
อ่า
double step นี่
อ่า
อืม
ปึ๊บคือแบบ
อืม
สวยดี ตรงนี้จะติดกับโรงจอดรถนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูห้องครัว
โซนนี้
อ่าโซนนี้
อ่าโซนนี้ก่อนค่ะคุณแนน
อ้าวลืมแวะโซนนี้ได้ยังไงอ่ะ
โซนนี้เป็น dining room นะคะ
โซน ค่ะ เป็น dining room เนาะก็
ทานข้าว
ทานข้าวอ่ะห่รือว่าแบบจะเรียกว่าเป็นโซนทานข้าวหรือว่าห้องกินข้าวก็ได้
ใช ใช่
ถ้าแบบนี้ภาษาสเปนเขาแนะนำยังไงคะ
ค่ะ La zona de comedor
La zona de comedor
ใช่ประมาณเป็นเป็น
เฮ้ย สำเนียงได้ปะ
เป็นเป็นโซนสำหรับแบบกินข้าวอย่างเงี้ยอืม
อ่าถ้าภาษาจีนนะคะ
อ่าภาษาจีนจัดมาค่ะ
ภาษาจีน <laughs> ตรงเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าฟันทิงนะคะ
อะไรนะคะ
ฟันทิง
ฟ่านชิง
อ่าฟันหรือว่าแบบ
พอได้ไหมคะ
<laughs> พอได้พอได้
<laughs> พอได้ไหม
ฟันก็จะแบบว่ากินอ่ะชื่อฟันกินข้าวอะไรตรงนี้ได้นะคะ
เออ เออ เออ
แล้วก็ next ห้องครัวอ่า
ครัวใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นระหว่าง dining room กับ kitchen room นะคะเพื่อ่นๆอย่างนี้เลย
ใช ค่ะ อืมกว้างเหมือนกันนะตรงเนี้ยห้องครัว
อืม ใช่ค่ะห้องครัว
ค่ะ ในส่วนของตัวห้องครัวนะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์บาร์ตัว L นะคะ แล้วก็จะมี
ฮูด
hood ดูดควัน
ดูดควันแล้วก็เตาแก๊ส
และเตาแก๊ส เป็นมาตรฐานของโครงการนะคะ
ใช่
เราจะใช้ยี่ห้อฮาฟิเล่นะคะ แล้วก็
เลิศมากเลยคือแบบข้างในเนียบมากเลยค่ะคุณแนนใช
โหย เนียบเนาะคือข้างในเราไม่ได้แบบว่า
่
อุ้ยสักแต่จะโบกโบกปูนนะ เราทาสีให้ด้วยคุณปูกระเบื้องด้วย
ปูกระเบื้อง พร้อม คือพร้อมเพื่อนๆพร้อมลากกระเป๋าเข้าเข้ามาอยู่บ้านได้เลยค่ะ
ใช่ คุณมีแค่กระเป๋าใบเดียวหรือกี่ใบคุณลากกระเป๋าเข้ามาคุณอยู่ได้เลยเนาะ
ทำไข่เจียวได้แล้วเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
อืมใช่พร้อมละ
แต่ไป แต่ไปซื้อแก๊สคนเดียวเนอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้จะมีซิงค์น้ำซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมสำหรับแบบล้างเบาๆไงคุณแนนแบบแก้วกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ยน้ำแรงมากค่ะเพราะว่าเป็นน้ำที่เราแบบว่าขุดแชมเปญเอง
ซิงค์อ่า ใช่ ค่ะ เล็กๆน้อยๆน้ำแรงจริง อ่าเราตั้งแชมเปญเองนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วคุณแป้งนันอยากรู้ว่าห้องครัวภาษาสเปนพูดว่าอะไรคะ
La cocina
La cocina
ใช่
La cocina
La cocina
อ่า
ใช่
แล้วในส่วนของภาษาจีนนะคะชูฟัง
厨房
อ่าชูฟังค่ะ
นี่ก็อันนี้ก็ค่ะ
อ่าอีกนิดนึงแนนเห็น ตรงนี้นะคุณแป้งเราจะเห็นในส่วนของตัวตู้คอน
ค่ะ
sumer อยู่ข้างใน แล้วก็แบบเขาอะวัดระดับนะ เห็นไหมผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเราๆ ก็สามารถบังคับอะไรเองได้
แป้งสูงร้อยห้าสิบห้านะคะก็คือต้องขยิงนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
อ่าใช่คือเขาเน้นการใช้งานค่ะคุณแป้งเน้นการใช้งานง่ายอย่างผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะก็คือเอื้อมถึงง่ายเนาะไม่ต้องหาเก้าอี้มาปีนให้มันยาก
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปชมโซนเฉลียงหลังบ้านนะคะ
หลังบ้านอ่า ค่ะ
โอเคค่ะคุณแนน เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมโซนเฉลียงหลังบ้าน
อืมกว้างมาก
ตรงหลังบ้านกว้างมาก ก็คือเหมือนเป็นโซนซักล้างเนาะ
ใช่
เครื่องซักผ้าตรงนี้
ตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็ทางโครงการแถมฟรีนะคะ ซิงค์ล้างจานสองหลุมสำหรับล้างแบบอะไรที่มันหนักๆคุณแนน
อ่าเยอะๆนะ
เราไม่ต้องเปื้อนในบ้านเนาะคือจุกๆไปเลยสองหลุมไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
น้ำก็แรงชอบตรงนี้แหละสำหรับแบบ
น้ำก็แรง แบบล้างแบบหนักๆไปเลยได้
ล้างกระทะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า อย่างเรากินหมูกระทะข้างบ้านไงคุณแป้งแล้วก็เดินมาแช่แล้วก็ล้างตรงนี้ได้เลย
ใช่ แป้งค่อนข้างซีเรียสเรื่องแบบว่าเวลาล้างจานแล้วก็
อ่าฮะ
น้ำมันกระเด็นลงพื้น
อื
ในบ้านอย่างเงี้ย
ม ใช่ อันนี้หมด
ถ้าถ้าอย่างบ้านแป้งก็คือเขาไม่ได้แถมแบบซิงค์ล้างจานโซนด้านนอกให้เนาะก็ล้างในบ้านก็คือถ้าล้างจานก็ต้องเช็ดพื้นทุกรอบใช่
อ๋อ อือหือ แต่อันนี้คุณจะหมดปัญหาในด้านนี้ไปเลยไหมคะเหมือนเหมือนทีวีไดเรก
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็คือเรามีเคาน์เตอร์ข้างนอกอ่าอันนี้จริงๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆมันสะดวกจริงๆค่ะเพื่อนๆก็คือ
เรามีเคาน์เตอร์ข้างนอกให้
เนี่ยมัน มันสะดวกสำหรับล้างอะไรใหญ่ๆใช่ค่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บก็วางตรงนี้เนาะ หรือว่าแบบคุณซื้อที่คว่ำจานมาวางได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ อันนี้ ยังมีแบบว่าเห็นไหมคะ นอกจากตัวเฉลียงหลังบ้านเราจะต่อยาวไปตรงนู้นแล้ว คุณแป้งหลังคา
ใช่ค่ะ
ก็ต่อยาวเช่นกันนะ
ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงโน้นเลยค่ะเป็นเมทั่ลชีตเนาะ
ใช อ่า เป็นเมทัลชีตค่ะทุกคน
ค่ะ
ก็คือว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเราอ่ะไม่มีเวลาใช่ไหมเราออกไปทำงานทุกวันตอนเช้าแล้วก็เอาผ้ามาใส่ตรงเครื่องซักผ้าไว้แล้วก็ตากตรงนี้เพราะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเราก็ยังไม่มั่น่ใจแต่ที่แน่ๆคือแดดโดนแน่นอนค่ะ
อือหือ ใช่ อ่า ใช แล้วก็มีหลังคาให้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ
ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วก็ ตรงพื้นที่ด้านหลังยังเหลือให้อีกอ่ะทุกคนคือกว้างมาก แล้วก็ในส่วนของตัวแท้งนะคะ แท้งกับปั๊มตรงนี้นะคะ แท้ง
ทางโครงการเราก็แถมฟรีให้เลยค่ะ
แถมฟรีให้อีก ใช่ค่ะ แถมฟรีให้อีกนะคะ สำหรับตัวแท้งน้ำเนาะ หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็ปั๊มค่ะ
พร้อมปั๊มน้ำอัตโนมัติค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคตอนนี้เราก็คือวนมาตรงเฉลียงข้างบ้านค่ะคุณแนน
ถูกต้องพื้นที่อเนกประสงค์ของเราที่เกริ่นเอาไว้
แป้งชอบมากเลยค่ะคือ มันเป็นโซนอเนกประสงค์ที่สามารถแบบ
ทำอะไรก็ได
จะทำอะไรก็ได้ตามใจผู้อาศัยค่ะ
้ ใช่ ถูกต้องค่ะ เป็น activity หรือว่าแบบอะไรที่คุณเอาไว้เก็บของยังได้เลยนะจริงๆใช่ค่ะ
จริงใช่ค่ะ
ทำตู้เก็บของเล็กๆไว้ตรงนี้ได้นะคะหรือเนาะ
ใช่
แล้วก็
ลมเย็นมากเลยเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก
ลมก็เย็น คุณ คุณมาอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้ตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หรือจิบกาแฟเนาะ
ใช่จิบกาแฟ
มันเลิศจริงๆ
ช่วงนี้ติดกาแฟหรือว่าแกฟ้า
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ
เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ซึ่งเราสองคนชอบมากเลยอืมเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่ามันสะดวกต่อการใช้งานแล้วก็
ชอบมากเลยกับฟังก์ชันนี้เนาะเพราะว่า อืม
ยังไงอ่ะคุ้มอ่ะคุณแนน
รา ราคาคือคุ้มอ่ะใช่
จริง
คือนอกจากจะคุ้มในส่วนของตัวราคาแล้วเนาะในส่วนของการใช้งานคือคุ้มก็คือฟังก์ชันเราแทบไม่ได้ต่อเติมอะไรแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องต่อเติมทีหลังละคือคุ้มค่าจริงๆค่ะเพื่อน
จริงค่ะ อืม แค่กระเป๋าลากกระเป๋าคุณค่าลากกระเป๋าเข้ามาอยู่พร้อมอยู่เลยจริงๆค่ะ
ๆใช่ค่ะ โอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบเชิญค่ะ เชิญเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
เออใช่ค่ะราคาก็กันเองมากค่ะอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านเท่านั้นคุณแฟง
ไม่แพงค่ะคุณแนน
ไม่แพงเลยจริงๆปูกุ้ย
จริง
<laughs> ก็คือว่าสนใจนะคะติดต่อเดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะ
ใช่
ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ เป็นเบอร์ฝ่ายขายของเราเนาะ
ถูกต้องค่ะก็ถ้าชื่นชอบอ่าคลิปในการ present ในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าเนาะเราจะไป Speak Chinese Spain ที่ไหน <laughs> โครงการอะไรหลังไหนนะคะหรือวันนี้นะถ้าเราใช้คำศัพท์อันไหน
เราต้องดูเราต้องดูผลตอบรับก่อนว่าแบบ react ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อือหือ ถูกต้อง ใช่ ก็คือว่าแบบถ้าวันนี้เนาะ
แฟงก็แบบผิดเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดกับใครเลย
<laughs> ใช่ก็คือว่าวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย
ขออภัยด้วย